เดี๋ยวเรามาดูวิธีเลาะไกด์แบบง่ายๆกัน อุปกรณ์ที่ใช้คัตเตอร์ ไฟแช็ก เอาแบบง่ายๆเร็วๆเลยนะ ไฟแช็กลนด้านที่เป็นขาลนนานนะ เราต้องการลนให้แค่ตัวน้ำยาเขาเขาอ่อนตัว เรากรีดเข้าเลย กรีดเข้าเลย กรีดเสร็จมันจะถึง อ่ามันจะถึงตัดได้ออก อันเนี้ยถ้าเรากรีดบนด้านเนี้ย เราไม่ต้องกลัวว่าคัตเตอร์จะไปโดน blank โดนขาไกด์ไม่เป็นไร แค่นั้นแล้วก็ดึงออกมา แค่นี้แค่นี้เลยง่ายๆอย่าอย่าลนนานมากนะเดี๋ยว ตัว blank มันจะเสีย ลนแค่ให้น้ำยาเขาเขานิ่มแค่นั้นเอง หมดแล้ว อันนี้ก็ทำความสะอาดตัวตรง น้ำยาที่เหลืออาจจะใช้คัตเตอร์ขูด ขูดหรือว่าค่อยๆ ค่อยๆแซะเบาๆอย่าให้มันเข้าตัวเนื้อ blank นะถ้าไม่ชัวร์เราบล็อกกระดาษกาวไว้ก่อน คัดออกเพราะว่า blank บางรุ่นพวกลายผ้าอะไรขูดอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องค่อยๆเลาะดีๆเรียบแล้ววันนี้เราก็ วางไกด์ตัวใหม่ ได้เลยแล้วก็พันขาไกด์ขึ้นไป ถ้าใครมีคำถามอะไรที่จะถามก็ ติดต่อมาที่ใหม่ปาร์ตี้ได้นะครับ